แต่คุณไม่ได้ฟังข้อเท็จจริงอะไรเลยแล้วคุณไม่ใช่คนสองคนที่อยู่ในครอบครัวคุณจะไปรู้ดีได้ยังไง ถึงกล้าวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนั้น แล้วก็พูดออกมามั่นใจแห้ง ผู้ชายออกค่าเครื่องบินให้ดูแลจะไปหาผู้ใดได้ดีปานนี้ คุณรู้เหรอ รู้ลึกขนาดนั้นเหรอ
สวัสดีค่ะ ไอ้มาอ่านหาบอลนะครับ เดี๋ยว ขึ้นไปทั้งรถ
ขึ้นไปเครื่องรถก่อนก็ได้ค่ะ
มาผีกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เออ
คือ เอ็มต้อง ขอโทษถึงแพรวด้วยนะครับ ในสิ่งที่เอ็มพูดไป
พี่เตอร์ปิดประตูหน่อย
เพราะว่า เอ็มต้องยอมรับผิดทุกอย่าง
เชิญนั่งก่อนค่ะ ขอคุยน้ำก่อน
ครับ
เอาตรงๆนะว่า ไม่ได้ฟังคลิปจนจบแต่ฟังแล้วคือรับไม่ได้เลย
ครับ
เจ้าหูจักไฟดีบ่ เท่าที่ฟังเนี่ยไม่ได้รู้จักอะไรเลยนะเท่าที่ฟังเนี่ยบ่ได้หูจักบ่ได้ติดตามเลยว่า ด้วยเรื่องราวแล้วมันเป็นยังไงรู้สิได้ฟังคลิปบ่
หนูฟังหนูก็ฟังบ่จบคือกันเพราะว่าหนูก็รับบ่ได้เพราะว่าหนูฟังได้ครึ่งหนึ่ง
อันนุชฟังแล้วได้ยินเขาพูดอะไรบ้าง
ก็เห็นว่าอันในเรื่องที่เกี่ยวกับบอสว่า แม่เทพว่าอิหยังไปฝากบอส นำอิหยังหนูรับบ่ได้
แล้วอะไรอีก
หนูฟังบ่จบหนูบอกว่าหนูฟังบ่จบเลย
ว่า อย่างว่าผู้ชายเป็นคนหาเลี้ยง เป็นคน support เฮา
อืม
ครับในตรงคลิปตรงนั้นน่ะผมพูดว่า
พูดอะไรบ้างพูดมา
ตามที่ผมจำได้นะครับก็คือว่าตอน
คือสิจำบ่ได้เจ้าของบอก
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมพูดตามความรู้สึกของผมเลย
ตามความรู้สึก
ใช่ครับ
แล้วมันคิดไหมว่ามันทำร้ายใคร ข่อยไม่รู้
ครับ
การที่ออกสื่อโซเชียล แล้วถามว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัว แต่ในเมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาตัดสินใจที่จะพูดอย่างนั้นออกไปมันก็เอาคืนไม่ได้ ข่อยโดนสังคม โจมตีหนักที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมา แล้วฉันมีลูกสองคน ที่ข่อยบอกยังบ่ได้เพราะว่าข่อยมีลูก บางสื่อ บางช่องเอาไปลง คือบอกไปต่างๆนานาโดยที่ไม่รู้ข้อเท็จจริง เรื่องมันเกิดแค่นี้ แต่ ทุกสื่อแหละก็เอาไปตีความหมายว่าแบบนั้นแบบนี้ สื่อโจมตี แล้วเจ้าก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เข้าใจตรงนี้นะครับ
มนุษย์คนหนึ่ง แล้วเจ้าต้องการเหยียบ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 แล้วข้อมูลที่พูดออกมาคือมันไม่เป็นความจริงนะ ข่อยก็มีลูกสองคน เด็กที่โตมาแล้วต้องมาเจอคลิปที่คนด่าแม่ตัวเอง ที่ข่อยบอกที่ข่อยเสียใจข่อยเสียใจที่ โลกซุมื้อนี้สังคมซุมื้อเนี่ย ถ้าฉันไม่เข้มแข็งพอฉันอาจจะทำร้ายตัวเอง อาจจะเจอดราม่าแล้วอาจจะคิดฆ่าตัวตายเลยก็ได้ถ้าเรื่องมันรุนแรงขนาด ถ้าใครบ่เข้มแข็งพอ กับสื่อโซเชียลต่างๆ
ผมเข้าใจตรงนี้นะ
และไม่อย่างที่จะบอก
ผมเข้าใจตรง นี้เลย
แล้วประเด็นที่ว่า เอาแม่ไปรักษาแม่ป่วยโคม่า ข่อยเหมาเครื่องบินเจ็ตไปรักษาแม่ข่อย แล้วคุณก็ไปพูดว่า ผู้ชายเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ฉันจะบอกเลยว่าฉันเกิดมาฉันไม่เคยพึ่งพาเงินคนอื่น
ตรงนั้น
เพื่อเจ้ายังบ่เข้าใจเพื่อเจ้ายังบ่รู้จักตัวตน ข่อยเป็นแพรวพราวเป็นหมอลำมาตั้งแต่อายุ14ปี ตอนนั้นก็ยังบ่มีลูกมีผัว อยู่กับครอบครัวอยู่กับแม่ ฉันก็สู้ชีวิตของฉันมาแบบนี้ ถ้าไม่รู้จริงก็ไปดูไทม์ไลน์ชีวิตคนอื่นถึงการวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนี้ เจ้าเอาข่อยไปเว้าออกสื่อสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์ข่อย กระแสข่อยมันติดลบอยู่แล้ว คนก็เหยียบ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  เวลาคุณอ่านคอมเมนต์แล้วคุณก็ไปตอบคอมเมนต์เขา เจ้าไปตอบคอมเมนต์เขาด้วยความสะใจ ด้วยความสะใจ ด้วยความตั้งใจที่จะทำออกมา ให้มันเป็นอย่างนั้น เจ้าอายุจักปี
รู้สิ
มีลูกมีเมียปะ
เลิกไปแล้ว
ยังมีลูกไหมเคยมีลูกไหม
ไม่เคยมีเลยครับ เข้าใจ ตรงนี้นะ
เล็กหน่อยซุมื้อนี้ 2-3 ขวบมันก็เคลียร์ YouTube TikTok เป็นแล้ว สำหรับโตข่อย ข่อยบ่เคยย้านอิหยัง ข่อยพร้อมที่จะสู้ แต่เด็กมันไม่รู้เรื่องอะไร แล้วคุณมาพูดแบบนี้ สิ่งที่ข่อยแคร์ที่สุดคือลูกข่อยพี่น้อง สำหรับข่อยนี่มันกายตายแล้วล่ะ ชีวิตข่อย บาดแผลมันยับเยินหมดแล้วแหละ ในร่างกายในจิตใจของข่อยแต่สิ่งที่แคร์คือลูก
ขอโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่ ด้วย ความรู้สึกผู้ชายคนหนึ่ง
แต่คุณไม่ได้ฟังข้อเท็จจริงอะไรเลยแล้วคุณไม่ใช่คนสองคนที่อยู่ในครอบครัวคุณจะไปรู้ดีได้ยังไง ถึงกล้าวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนั้น แล้วก็พูดออกมามั่นใจแห้ง ผู้ชายออกค่าเครื่องบินให้ดูแลจะไปหาผู้ใดได้ดีปานนี้ คุณรู้เหรอ รู้ลึกขนาดนั้นเหรอ แล้วคนที่คอมเมนต์ สื่อข่าวต่างๆ ที่เอาฉันไปทำข่าวแล้วทำให้คนโจมตี หาในมือใดฉัน คนน่ะมันขีดจำกัดมันมีความอดทนมีขีดจำกัด แต่ระวังตัวดีๆพวกใดที่มักเหยียบย่ำคน ถ้าใคร บ่ออกมาเว้า ปกป้องศักดิ์ศรีเจ้าของเนี่ย เจ้าก็สิสนุกเว้าไป สำนึกจริงหรือว่าคนด่าเยอะ
สิ่งจริงที่ เขาผมไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้ใครถามว่าคนด่าเยอะไหมก็เยอะ แต่ผมก็ไม่ตอบโต้ใครน้อมรับ ทุกคำ ที่ตัวเองพูดออกไป ด้วยผู้ชายคนหนึ่งที่พูดแล้วยอมรับ แล้วก็ขอโทษ แล้วก็เสียใจอย่างยิ่ง
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของศาลแล้วนะ คุยกับทนายแล้ว
ก็ได้แต่บอกว่าเสียใจ สิ่งที่ตัวเองพูดออกไปทั้งหมด
เพราะว่าหลักฐานมันถึงแม้เจ้าสิลบคลิปแต่คนก็ดูดคลิป ออกไป ลง YouTube ลง TikTok มันไม่ได้เสียแค่ว่าเจ้าลบคลิปไปแล้วคอมเมนต์มันหายแต่คลิปเจ้าน่ะมันถูกดูดไปทั้ง YouTube ทั้ง TikTok แล้วคนก็ตัดไปพูดแล้วคนก็ตัดสินฉันประณามฉันต่างๆนานา
เสียใจ ได้แต่พูดคำว่าเสียใจแล้วขอโทษ จากใจ ชายคนหนึ่ง ที่มัน เกิดจากคำพูดของตัวเอง
พูดออกไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้
ใช่ครับ เอ็มได้ที่บอกพี่ว่าเอ็มเสียใจอย่างมาก แค่ ขอโทษ จากใจแค่นั้นเอง ไม่มีคำไหนเลย
ทั้งที่ข่อยเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำ เป็นเพศแม่ของเธอด้วยซ้ำแต่เธอพูดอย่างเงี้ย
ผมขอโทษจริงๆที่
จื้อจะจื้อไว้เด้อ เจ้าบ่มีสิทธิ์ไปตัดสินผู้ใด คุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครเพราะคุณไม่รู้ข้อเท็จจริง ไผก็ตาม ถามเลยว่าเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนดี 100% บ่ อะไรก็ตาม เจ้าบ่มีสิทธิ์ไปตัดสินผู้ใดผู้ใดดีผู้ใดชั่วทุกคนมันมีดีมีชั่วในตัวของตัวเอง ขนาดตัวคุณเองยังไม่ได้ดี 100% เลย ชีวิตเจ้าก็เคยผิดพลาดมา เจ้าอาจจะ
แค่ ขอโทษ จากใจแค่นั้นเอง ไม่มีคำไหนเลย
ทั้งที่ข่อยเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำ เป็นเพศแม่ของเธอด้วยซ้ำแต่เธอพูดอย่างเงี้ย
ผมขอโทษจริงๆที่
จื้อจะจื้อไว้เด้อ เจ้าบ่มีสิทธิ์ไปตัดสินผู้ใด คุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครเพราะคุณไม่รู้ข้อเท็จจริง ไผก็ตาม ถามเลยว่าเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนดี 100% บ่ อะไรก็ตาม เจ้าบ่มีสิทธิ์ไปตัดสินผู้ใดผู้ใดดีผู้ใดชั่วทุกคนมันมีดีมีชั่วในตัวของตัวเอง ขนาดตัวคุณเองยังไม่ได้ดี 100% เลย ชีวิตเจ้าก็เคยผิดพลาดมา เจ้าอาจจะรู้สึกบ่ดีหรือเจ้าอาจจะรู้สึกบ่มักข่อย หรืออาจจะบ่รู้สึกบ่มักผู้นั้นผู้นี้ เก็บไว้ในใจเถอะ จะรักจะชอบจะเกลียดใครเก็บไว้ในใจดีกว่า อย่าให้คำพูดตัวเองมันไปทำร้ายคนอื่น
ขอบคุณ เสียใจนะ
ว่าให้เจ้าสำนึกได้อย่างที่เจ้าว่าแล้วกัน
เอ็มเสียใจมาก ที่มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น เอ็มไม่มีคำพูดใด นอกจากคำว่าขอโทษจากใจ สิ่งที่ ทำให้ทุกคนไม่เสียหาย จากคำพูดผม ผมน้อมรับนะ
น้อมรับทุกอย่างก็ต้องน้อมรับว่าต่อไปมันจะเกิดอะไร เพราะตอนนี้ก็คือ เรื่องกระบวนการมันก็ไปแล้ว ถ้าเกิดมีหมายอย่างไปเจ้าก็ต้องมา ทำตามขั้นตอน อย่างน้อยๆวันนี้เจ้าได้มากเขาได้คุยกับเจ้าเจ้าบอกว่าเจ้าสำนึกผิด มันอาจจะมีการประนีประนอมอะไรกันก็ได้ อันนี้พูดในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง
อันนั้นเอ็ม ครับอันนี้เอ็มน้อมนำยอมรับ
ที่ไม่คิดว่าข่อยบ่ได้อยากได้เงินเจ้าดอก ข่อยเสียมาหยังข่อยก็มีอยู่ข่อยบ่ได้เดือดร้อน ข่อยทำมาหากิน ข่อยบ่ต้องการที่จะมาฟ้องเอาเงินผู้ใดทั้งสิ้น แต่ในเมื่อ สังคมมันทำร้ายเราหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งทำร้ายเราเราก็ต้องออกมาปกป้องตัวเอง
เข้าใจ
เนาะเจ้าเข้าใจข่อยแม่นบ่
เข้าใจอยู่ วันนี้เอ็มก็ โดนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวผมเองแล้วก็ คนในครอบครัว
บทเรียน
บทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต ถึง ได้บอกเลยว่าผมเสียใจอย่างมาก ที่ มันได้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น ด้วยคำพูดของผมเอง ที่อาจจะพูดไปด้วย การที่ไม่คิด ให้มันรอบคอบมากกว่านี้ แล้วก็พอไม่ได้พูดออกไปแล้วมันเกิดผลกระทบที่ทำให้คนอื่นเสียหายเอ็มบอกเลยว่าเอ็มเสียใจมาก ในฐานะ ที่ คนคนหนึ่ง เคยอยู่ในสถานะแบบนี้ เอ็มเข้าใจดี เอ็มถึงได้ คิดแต่อย่างเดียวว่าเอ็มเสียใจอย่างยิ่ง มันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตจริงๆ และเอ็มเสียใจที่สุดก็คือ มันเกิดจากคำพูดของผมเอง
โอเคเนาะ
เอ็มขอโทษ ใช่ครับ ให้เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆสิ่งที่เอ็มรู้สึกได้ว่าเอ็มขอโทษ ขอโทษนะครับ